สวัสดีครับ ถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือคีย์บอร์ดไฟไม่ติดนะครับผม สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ต้องเป็นคีย์บอร์ดที่มีไฟนะครับผม อันนี้ของผมก็มีนะครับ เป็นยี่ห้อ เอช พี นะครับ ไฟไม่ติดนะครับทุกคน นี่ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ ไม่ติดนะครับทุกคน ก็คือตัวนี้ให้เราไปเปิดนะครับ มันมีวิธีเปิดอยู่นะครับ ให้เรามองหาไอคอนใน ไอสัญลักษณ์นะครับ ที่มันเป็นคล้ายๆรูปนี่นะครับ นี่นี่นี่ คล้ายๆรูปไอแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดเราแล้วก็มีขีดขีดขีดคล้ายๆเหมือนแสงสว่างนะครับทุกคนนี่นี่นี่ตัวนี้ ไอเครื่องของผมมันจะอยู่ที่ เอฟ ห้า นะครับ บางเครื่องบางยี่ห้ออาจจะอยู่ เอฟ เจ็ด เอฟ แปด บ้างนะครับ ส่วนวิธีการเปิดนะครับ ก็จะมีวิธีการอยู่ดังนี้นะครับ ก็คือให้เรา กด ฟังก์ชันนะครับ นี่ปุ่มฟังก์ชันนะครับ เอฟ เอ็น บวกกับปุ่มที่ ยี่ห้อโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ที่ของผมก็จะเป็น เอฟ ห้า นะครับ ให้กดกดบวกกดกดพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยไฟนี่ก็ติดแล้วครับ เนี่ยเนี่ยผมก็พิมพ์แล้วไฟก็ติดนะครับทุกคน ถ้าเรากดซ้ำมันอาจจะมีฟังก์ชันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ของผมมันก็จะมี นี่นะครับ ลดระดับแสง เนี่ยกดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นลดระดับแสง กดอีกทีหนึ่ง เนี่ยก็ปิด นะครับ ก็คือปิดก็คือกดที่เดิมนะครับ ฟังก์ชันบวก เอฟ ห้า ของผมนะครับ ถ้าเกิดของใครมีสัญลักษณ์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปแป้นพิมพ์แล้วก็มีขีดขีดเหมือนแสงสว่างนะครับ ก็ให้กดแล้วก็ควบไปบวกกับปุ่มฟังก์ชันนะครับ ทุกคนบนคีย์บอร์ดนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าทุกคนจะแก้ปัญหาไอ้ตัวไอ้คีย์บอร์ดไฟไม่ติดได้นะครับ ทุกคนบนโน้ตบุ๊กนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ